รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโกไฮโซ low cost ในเครือชีวาบุรี
Goodbye, Joe, me got to go, me oh my oh. Me gonna go pull a pillow down the bayou. My was with warm you bayou. Son of the gun will have big fan and hold the bayou. Jambalaya, coffee pie, feel the gumbo. 'Cause tonight I'm gonna see Mama Cherry mio. Picky tough, you will N B A O. Son of the gun will have big fan and hold the bayou. Even over and over praising birds and Again for comes even evil by the dozen. Dread and stuck go why you my Son of a gun will have big fan hold the bayou. Jambalaya, coffee pie, feel the gumbo. 'Cause tonight I'm gonna see Mama Cherry mio. Big guitar will come you my Son of a gun will have big fan and hold the bayou. Odi, odi, di, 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 di.
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับกำลังกำลังเพลินเลย
โอ้อาจารย์สวัสดีครับ โอ้ โอ้โห
ตอนนี้ผมคุณโจอี้สมิธนะครับ ซึ่งจะมาเล่นดนตรีที่นี่ครับ
ครับ
เป็นหนึ่งในชีวามิวสิกนะครับ เป็นนักร้อง ซึ่งที่นี่เราจะให้ทั้งดนตรี กวี ศิลปะนะครับ
ครับ
ซ้ายมือผมคือชีวาสตูดิโอ
ครับ
ขวามือผมนี่ก็คือ ชีวาคันทรีเป็นโรงแรม
เชื่อ ฮะ
หลังผมนี่คือชีวาคอนโดครับ
คอนโด
โจอี้รู้ไหมว่าที่นี่ที่ชีวาแซงจูรี่เนี่ยเรามีระบบนิเวศถึงเก้าระบบ
ครับ
ที่ซ้อนกันอยู่นะครับ
ครับ
ตั้งแต่ชีวาคอนโดมิเนียม นะ
ฮะ
ที่เห็นเนี่ยหลายร้อยหน่วยแล้วสังเกตว่า หลายห้องเริ่มมีคนอยู่แล้วนะ
ครับ
เห็น ผ้าม่านเห็นแอร์เห็นซิงค์เนี่ยเข้ามาอยู่กันแล้วนะครับยิ่งโควิดนี่เขาหนีกันมาเยอะเลย
ครับ ใช่
ตอนนี้ โหวันหนึ่งโหดมากนะ สูงสุดเกือบ ในโลกนี้
ใช่
ถ้าเทียบอัตราส่วนของประชากรนะครับหลายคนบอกว่าระบบสาธารณสุขเราเนี่ย อาจจะล่มด้วยซ้ำถ้าเราไม่สามารถลดปริมาณคนติดโควิดได้นะครับชีวาคอนโดมิเนียมนี่ก็
ครับ
คนก็หนีหลบภัยโควิดที่นี่นะครับอย่าประมาทครับอาจจะตก ส่วนข้างหน้าผมนู่นเลยก็เป็นชีวาออร์แกนิก้า
ครับ
นะฮะที่เรามีพี่แก่อารมณ์ดี พี่แก่อารมณ์ดีพี่ม้าอารมณ์ดีนะครับ
ฮะ
ป๋องแปงก็อยู่ที่นู่น
อ๋อใช่ต้องมาใช่
นะ น่ารักมากเลยนะครับซึ่ง ก็เราปลูกทุกอย่างเราทานได้ เราทานอย่างเราปลูกได้นะครับ ส่วนที่ที่สามผมเรียกชีวเวชอยู่ตรงนู้นนะครับเป็น
ครับ
ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูวัยชะลอวัย นะฮะ เออเรามีคนมาเยี่ยมเราเยอะมากเลย แต่คนหนึ่งที่น่าทึ่งมากนะครับซึ่งผมชอบแนวคิดของเธอมากเลย คุณเฮเลน
ครับ
เธอเก่งมากเรื่อง regenerate ย้อนวัยและ anti aging
ฮะ
โจอี้ฟังเพลงของเธอไหมน่าสนใจมากเลย
ฟังฟังฮะก็คือพูดง่ายๆว่า แกมาให้ความเห็นแล้วก็ให้ความรู้ไปด้วย
อ่าแล้วที่ที่โจอี้เจอเจอแกเป็นไงบ้างคุณเฮเลนเนี่ย
ผมแกเป็นคน friendly นะฮะ friendly ด้วยแล้วก็แกมีแกมีความรู้รู้จริงด้วย
อืม ใช่โอ้ยแกหกสิบกว่านะ
ฮะ
แต่หน้าตาแกเหมือนสี่สิบห้าสิบเลย
ใช่
นะครับจอห์นเยี่ยมมาไปฟังคุณเฮเลนพูดครับเรื่องเรื่องการฟื้นฟูและชะลอวัยที่นี่ครับไปฟังครับ
โอริโอริ ริตุริริริ ยะเรติยะเรติยะเรริ
สวัสดีค่ะ วันนี้เฮเลนมีโอกาสได้มาสัมผัสบรรยากาศและธรรมชาติที่สวยงามมากๆนะคะท่านผู้ชมคงเห็นนะคะ ต้นไม้นะคะ อากาศแล้วก็สายน้ำ ช่างงดงามเหลือเกินนะคะ องค์ประกอบเหล่านี้ทำให้เราเนี่ยได้มีชีวิตที่ดี สุขภาพที่ดี จิตใจที่ดีที่สำคัญดูอ่อนเยาว์กว่าวัยนะดูใสกว่าก่อน สิ่งที่ทำให้เฮเลนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีใครๆเดินไปไหนก็ทักบอกว่า เอ๊ะ คุณเฮเลนทำยังไงเนี่ยทำให้คุณเฮเลนดูเมื่อไหร่เมื่อไหร่พบกี่ครั้งหนึ่งดูไม่แก่สักทีคำว่าแก่เนี่ยฟังทีไรก็เสียดแทงหัวใจนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนไม่อยากแก่อยู่แล้ว แต่ที่แน่ๆก็อยากจะบอกนะคะว่าอายุเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวเลขเลยนะคะ มาวันนี้เฮเลนก็เลยหกสิบปีอะมาแล้ว ก็อยากจะบอกเคล็ดลับนะคะ ใครๆหลายคนบอก เอ๊ะ ทำไมเอวยัง ยี่สิบห้า ทำไมหน้าตาก็ยังแบบว่าไม่น่าจะเกิน สามสิบ ที่สำคัญเนี่ยผมดกดำแล้วก็เนี่ยไม่เคยร่วงเลย เคล็ดลับดีๆอย่างนี้ก็อยากจะแบ่งปันกันเฉพาะสุภาพสตรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนเราก็คงอยากจะสาว อยากจะสวย อยากจะดูย้อนวัยอยู่ตลอดเวลา เคล็ดลับขั้นแรกเลยนะคะ เขาบอกอยู่เสมอว่า you are what you eat เราทานอะไรเราก็จะเป็นสิ่งนั้นนะคะ ซึ่งอันนี้มันก็จะมีการที่จะต้องเข้าไปสำรวจให้แน่ชัดนะคะ ว่าองค์ประกอบในการทานทุกอย่างมีประโยชน์นะคะ อย่าไปบอกว่าเลือกทานสิ่งนั้นไม่ทานสิ่งนี้ แต่ว่าเราสามารถที่จะทานทุกสิ่งได้ ในเขาเรียกว่าปริมาณที่พอเหมาะนะ ข้อที่สอง you are what you think เราคิดแบบไหนเราก็จะได้แบบนั้นนะคะ นี่ระวังความคิดให้ดีนะคะ ถ้าคิดว่าแก่เราก็จะได้เหี่ยวเหนียวยานนะคะ <laughs> ข้อต่อไปนะ you are what you feel เรารู้สึกยังไงอ่ะเราก็จะได้อย่างนั้นนะคะ ถ้ารู้สึกโกรธหงุดหงิดขุ่นข้องหมองใจอิจฉาริษยาสิ่งที่ตามมาก็หน้าเหี่ยวหน้าย่นหน้าดำคล้ำเครียดอย่างแน่นอนค่ะ และประการสุดท้ายนะคะ ควรจะมี big dream คนเราต้องมีความฝัน ความฝันและจินตนาการจะสร้างสรรค์เนี่ยให้เราได้มีความหวัง และก็ big dream หรือความฝันจินตนาการก็ควรจะเป็นเรื่องของเราเรียกว่า positive และสิ่งที่สร้างสรรค์ dream นะคะนี่ทุกคนมีสิทธิ์ dream และ dream เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีความสุข เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของ กระบวนการที่จะทำให้เราดูอ่อนเยาว์สาวกว่าก่อน ย้อนวัยทันทีอยู่ที่วิธีคิดวิธีทาน อยู่ที่อารมณ์ แต่ที่สำคัญที่สุดคิดก็ไม่เท่ากับลงมือทำนะคะ The Shiva Sanctuary มีชีวิตอย่างมีชีวา ไม่ว่าอายุจะขนาดไหน เราสามารถทำให้เราทุกคนเนี่ย มีชีวิตอย่างมีชีวาได้ทุกขณะจิตเลยนะคะ การที่จะมีสุขภาพที่ดีเฮเลนเขาบอกเคล็ดลับอ่ะด้วยวิธีง่ายๆเพียงห้าอ อแรกอาหาร สมัยปัจจุบันเนี่ยอาหารก็ต้องสะอาด แล้วก็ปราศจากสารพิษแต่มันยากเหลือเกินในการที่เราปราศจากสารพิษเอาเป็นว่าสารพิษให้น้อย อันที่สองคืออากาศต้องบริสุทธิ์ ตรงนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่ เราก็รู้ว่าเขาใหญ่เนี่ยเป็นแหล่งที่มีอากาศที่บริสุทธิ์ อันต่อไปคืออารมณ์ อารมณ์ต้องผ่องใส สดชื่น แล้วก็ออกกำลังกาย ออกกำลังกายที่นี่เนี่ยโอ้ยเราก็มีบริเวณกว้างขวางให้ได้เดินนะคะ เราก็ไม่ต้องถึงขนาดที่จะต้องไปฟิตเนสหรือจะวิ่งหรือจะจ็อกกิ้ง หรือจะมีกิจกรรมกลางแจ้งจะโยคะ อที่ห้าอายุรเวทคำว่าอายุรเวทอายุแปลว่าอะไรแปลว่าช่วงเวลาเวทแปลว่าวิชาหรือความรู้ที่ว่าด้วยการเราดำรงอยู่ช่วงเวลานี้ได้ยังไงส่วนที่จะดูแลสุขภาพเนี่ยให้เราดูอ่อนเยาว์สาวกว่าก่อนอ่อนกว่าวัยเนี่ยก็คือชีวเวชหรือแผนกอายุรเวชนะคะซึ่งจะครอบคลุมไปด้วยผู้เชี่ยวชาญคุณหมอและก็โภชนาการอย่างครบถ้วนเฮเลนมีคำคมที่จะมาแบ่งปันเคล็ดลับที่ทำให้ตัวเองดูดีสาวกว่าก่อนและอ่อนกว่าวัยจิตใจสดชื่นแจ่มใสได้ตลอดเวลานะคะคำคมนั้นมีสั้นๆทานอาหารให้เป็นยาหรือว่า let your food be the medicine ค่ะ
จำได้ไหมชีวเวชเรามีสวนนันทอุทยานที่สราญรมย์เป็นสวนสไตล์อังกฤษนะครับมีสระว่ายน้ำมีอะไรแนวคิดนั้นเนี่ยที่เราทดลองจัดสวนเนี่ยผมนึกถึงวันแรกที่เขาเริ่มจัดสวนจากไม่เลยนะ
อ่า
เราหินไปลงเอาน้ำพุไปลงนะครับทำ
ครับ
hardscape softscape นี่คือสวนของระบบนิเวศที่สี่ชีวคันทรีนะฮะ
ครับ
หนังม้วนเดิม
อ่า
หินน้ำพุใช่ไหมเหมือนหนังม้วนเดิมเลย
ครับ
อีกภายในปีหนึ่งเขาจะสวยมากเลยเหมือนสวนนันทอุทยานของชีวเวชนะครับภายในแค่สองอาทิตย์เนี่ยโจยรู้ไหมว่าผมลงหินไปประมาณเกือบสามร้อยก้อนดูหินแต่ละก้อนเนี่ย
ฮะ
เขาอยู่เนี่ยช่วงนิรันดร์เราไม่อยู่แล้วเขายังอยู่อ่ะ
ครับเพราะว่าเขาอยู่มาก่อนเราก็ก่อนบรรพบุรุษเราอีก
หินมันก็เป็นหินแกรนิตนะฮะก็มีแกรนิตที่แข็งแรงมากเลยจากข้างหน้าเราเนี่ยคือชีวาคันทรีนะซึ่งจริงๆแล้ววันนี้โจอี้มาดู
อ่า
location ว่าตรงไหนที่จะเล่นกีตาร์
อ่าฮะ
ตอนหลับตานึกภาพว่าผมก็จะเอาม้ายืมจากชีวาออร์แกนิก้าเนี่ยพี่ป๋องแปงของเราเนี่ย
ครับ
มาผูกที่นี่
ครับ
แบบคาวบอยเราให้คนขี่ตอนเย็น
ฮะ
แกะแล้วก็มีแล้วก็คัดแกะรูปหล่อทั้งสองสามตัวอ่า
อ่า
เราทำกระโจมอินเดียนแดง
ครับ
แล้วก็เล่นเพลงคันทรี
ครับผม
ดีไหมแล้วก็พกปืนปืนสั้นควงปืนสั้น
อ่าควงคุณสั้น
เพื่ออะไร
ใครจะควง
เพื่ออะไรครับ
ผมผมผมเคยลองนะเคยหัดดูนะควงควงนิ้วพองหมดเลย
อะไร <laughs> นี่ฮะนี่ก็เป็นชีวาคันทรีนะครับถัดไปรวยด้วยที่ห้าเพราะเรามีถึงเก้าระบบนะ
ครับ
เรามีเชียวปัญญวีซึ่งเป็น
อ่าสปัญญวี
รีสอร์ทซึ่งต่อไปโจเอียต้องไปนอนที่นู่น
ครับ
ทรงกลม
ครับผม
เพราะ request เองชอบ
เหมือนนอนในถัง
นอนในถังแต่มันสวยมาก
สวยฮะสวย
นะโอ้ต้นไม้ต้นกำปูต้นมือมาเลยนะครับ
ผมเล็งไว้แล้ว
มีทั้ง cottage แล้วก็ terrace นะครับ
ครับ
แล้วก็ ตรงข้ามกับชีวาปัญญวีเป็นชีวาเลเจนด์
ครับ
สุดยอดเลย พื้นที่กว่า ห้าพัน ตารางเมตรนะครับ
ฮะ
รอบสระน้ำ ซึ่งจะเปิดให้ทันเนี่ย วันที่ ห้า ธันวาคม
ครับ
Nostalgia ความทรงจำที่แสนสุขกับ Serenity ตรงนั้นเนี่ยโจอี้ก็ต้องไปเปิด สถาบันดนตรีบำบัด
ครับผม
นะมีทั้งลีลาศมีทั้ง สุนทรภรณ์เพลงเก่าๆอาหาร ย้อนยุคนะครับ ถ่ายภาพ
ครับ
โอ้มันเป็นอะไรสุดยอดลงหนังด้วยนะครับ
ครับ
จากเนื้อที่หกเนี่ยที่เจ็ดก็คือ Sport Club เดินตรงนี้ถึงละ Sport Club
นิดเดียวฮะ
นะมาสักสองนาที
อ่าใช่
ตอนนี้เราก็ทำเสร็จละ แต่ส่วนของสามชนิดนะกำลังเร่งสร้างตัวอาคารนะครับ รถที่แปด ชีวาสตูดิโอซึ่งตรงนี้ จะเกี่ยวกับเจ้าอี้โดยตรงเลย
ครับ
ที่ส่วนที่เก้าก็คือชีวจิตครับก็คือ ทำเรื่อง ที่เป็นสาธารณประโยชน์ เป็นมูลนิธิออกแบบฟรีนะครับ สอนให้คนรู้จักกับความพอเพียงในการมีชีวิตอยู่ไม่ฟุ้งเฟ้อครับทีนี้ผมกลับไปที่ชีวาสตูดิโอนิดหนึ่งที่ตัวยังอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
ข้างบนเนี่ยจะเป็นที่ตั้งของ ชีวามิวสิก
ครับ
ตอนนี้ ที่โจอี้ไปเยี่ยมเยียนก็มีใครบ้างอะ
ที่ผมไปก็มี คุณวินัยพันธุรัตน์
ศิลปินแห่งชาติ
ฮะศิลปินแห่งชาติแล้วก็คุณดาวใจไพจิตร
วันนั้นก็ ไปเล่นเพลงให้พี่วินัยฟัง
ก็ ก็บ้างกันแล้วคุณ
ผ่านไหม
คุณดาวใจก็ที่นี่เมื่อตอนคราวก่อนนู้น
อ่า ครับเดี๋ยวไปฟังฮะ ระดับตำนาน legend เนี่ยมาเล่าให้ฟังถึงถึงสวนนันทอุทยานเลยครับ
ใช่ครับแล้วเสียงแกยังหวานอยู่เลยเนอะ
ว้าวสุดยอดเลย
สุดยอดครับ
เมตตาเธอเห็นว่าเธอเคยถูกรักควักใจแหลกลาน จึงได้สงสารรับพยาบาลหัวใจให้เธอ เอายากลั่นจากดวงใจ เอากายอุ่นคอยปรนเปรอด้วยรักเสมอ ฉัน ยอมให้เพื่อเธอทุกยาม ทำไมถึงทำกับฉันได้ กล้าดวงใจแม่ผู้หญิงที่สุดรัก รักเธอสุดแสน เป็นการตอบแทนแค้นที่เธอเคยรับมาหรือไร ฉันมิใช่ผู้ทำเธอ ฉันคือผู้ประโลมใจ ให้เธอสดใส ทั้งหวังดีภักดีเหนือใค ทำไมถึงทำกับฉัน ได้
โอ้โห เจ็บปวด เจ็บปวดแต่มีความสุขฮะ มันแทงกันไปหัวใจผมนะ
ค่ะ
แทงเลยทำไมถึงทำกับฉันได้
เพลงนี้มันเพลงเก่า
ทำไมทำไม ทำไมโควิด สิบเก้า ถึงทำกับฉันได้ถึงขนาดนี้
ใช่
ร่วมฉลองความสำเร็จของชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ พร้อมเปิดเฟสใหม่ คอนโดรักสุขภาพเพื่อที่อยู่อาศัยและการลงทุน มอบสิทธิพิเศษจากราคาปกติยูนิตละ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท จองด่วนวันนี้เพียง แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น การเดินทางสะดวกสบายจากกรุงเทพเพียง สี่สิบห้า นาที โดยรถไฟความเร็วสูง หรือโดยรถยนต์บนถนนมอเตอร์เวย์เพียงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง มีระบบนิเวศที่สมบูรณ์ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน สอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด สาม สอง สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สอง
ผมเพิ่งไป ผ่าตัดหัวใจมา ก็อยากหาสถานที่ สำหรับพักผ่อน คุณหมอแนะนำครับว่าควรจะ ไปพักผ่อนในต่างจังหวัด
สถานที่เนี่ยคิดว่าคอนโดเนี่ยจะเล็กๆจะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะปรากฏว่าเนื้อที่ใช้สอยอะไรครบสมบูรณ์แล้วก็โปร่งโล่งเหมือนกับบ้านอยู่กลางสวน
ต้องขอชื่นชมอาจารย์เชี่ยวค่ะ ที่ทำโครงการดีๆนี้ออกมาให้ทุกคนค่ะ
ลงทุนกับอสังหาเพิ่มพูนมูลค่ากับชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ คอนโดรักสุขภาพท่ามกลางธรรมชาติ โอโซนอันดับ เจ็ด ของโลก